ชมสวนฝรั่งกิมจูครับนี่ครับ ดูลูกครับ เด็ดให้ดูครับนี่ครับ เนี่ยเด็ดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ลูกใสน่าทานมากครับปลอดสารเคมีนะครับฝรั่งกิมจูจากคลองจินดานะครับสามพรานนครปฐม วิธีการปลูกก็ชมนะครับ ระยะห่างนะครับหนึ่ง หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับนี่ครับ ปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับเมื่อ ต้นโตแล้วก็ห่อลูกเนี่ยดูครับมันจะออกเต็มหมดแบบนี้ ใช้ไม้ค้ำเพื่อไม่ให้ กิ่งเอ็นลงมานะครับเพราะน้ำหนักเยอะนะครับ ดูครับให้ชม เยอะมากครับ ส่วนวิธีการห่อก็เมื่อลูกจะประมาณสัก ใจฝ่าหัวแม่มือนะครับก็เริ่มห่อได้เลยครับห่อห่อแล้วนะครับห้าสิบวันก็เก็บได้นี่ครับประมาณนี้ จะเก็บได้นะครับนี่ครับ ลูกเปล่งปัง นี่ครับ ฝรั่งกิมจู ชมบรรยากาศด้านบนสวนนะครับ บริเวณด้านบน ฝรั่งกิมจูนี้จะออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับลูกจะออกแต่ละรุ่นก็ ถ้าห่อก็ห่อตามรุ่นไป จะทยอยออกเรื่อยๆ จะมีทยอยออกเรื่อยๆเป็น ดอกออกแต่ละรุ่น นี่ครับให้ชม มุมฟ้างๆนะครับ ข้างล่างจะเป็นร่องสวนนะด้านบนมองไปนี่ก็จะ เป็นสวนเป็นพื้นเรียบไปแต่ว่าข้างล่างเป็นร่องสวน อยู่ที่ คลองจินดาสามพรานนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ จะมีให้ชมมาเรื่อยๆ